อุ้ยผุนขึ้นอยู่ฟังพุ่นครับพี่น้อง เอาละครับลงลงมาครับไปจวด จ้าดพี่น้องไป ลุ่นลุ่นครับพี่น้องหมานมาครับ เนี่ยอุ้ยปูครับปูทะเล ปูแลนลงครับ เอาโอ้ทางคุณก็ลงครับเอ้ย เอาครับ ลุ่นลุ่น ลุ่นน้ำกันครับสมานบ่ ไปพาเบิ่งผลงานครับพี่น้อง นี่กำลังขึ้นครับ พามาดูผลงาน นี่คือผลงานพี่น้องปลาหมอคางดำจัดการในสินซากบ่หมดจักเทือพี่น้อง เรื่องขึ้นมานะครับ รุ่นรุ่น หญ้าเริ่มหกแล้วอุ้ยมีดิ้นครับมีดิ้น มีดิ้นครับมีดิ้นเอ้ย ได้อยู่ตัวหนึ่งสองตัวเพิ่นว่า ตัวแล้วพี่น้องเบิ่งเออ ก็ยังดีจัดการให้หมด รอบละตัวครับ นี่ครับผลงาน
มันต้องขึ้นแบบฝรั่งอันเนี้ย
หว่านแหปลาหมอคางดำ
จับแบบไทยไม่ได้หรอก
เอาจานมันออก
ตอนนี้ไม่ขึ้นเป็นกลุ่มแล้วนะครับ มันสลาดแล้วปลาพี่น้องเข้าไปอยู่ในปลาหมดพุ่นปลาเริ่มสลาดแล้ว น้ำมาเข้าไปอยู่ในป่าพี่น้องแจ็คมันกินหยังนะครับพี่น้องโตกระบอกใหญ่ เอารุ่นรุ่นรอบไหมครับ เอา เออ เอาละครับ เบิ่ง เบิ่งทางพุ่นครับ รุ่นทางนู้นโอ้ เบิ่งครับพุ่นเอ้ยรุ่นทางพุ่นครับเอาทางนี้ก่อนครับ ตัวใหญ่ติดจักตัวบ่อุ้ยมีติดครับมีติดตัวหนึ่ง <laughs> ตัวหนึ่งครับพี่น้องพุ่นโอ้หมานอยู่เด้นี่ <laughs> นี่ครับว่าหมอคางดำได้ตัวเดียว สะสมไปครับตัวใหญ่เติบอยู่ เบิ่งทางนี้ครับเอา เอาทางนี้ทางจากใดบ้านี่ โอ้มีดิ้นครับมีดิ้นโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ตัวน้อย มีตัวหนึ่งครับ มีตัวหนึ่ง นี่ปลาหมอคางดำ นี่ครับดิ้นอยู่หมานอยู่หมานอยู่ โอ้ได้อยู่ครับ พอได้อยู่ นี่คือหมอคางดำ นี่ก็หมอคางดำ นี่อุ๊ย กลับไป <laughs> ดิน
ปักมือนี่
เออ โอ้ โอ้โอ้อันนั้นปลาอะไรขึ้นวะเออ ตัวใหญ่เลย
อยู่ตรงนั้นไหมวะ
เอาไหม
เอาดูสิ
หมอไทย
ตัว เออ
บอยไม่ใช่หมอเลย
ใช่ไหม
เออ ก้างเล็กนี่แหละ เอาครับพี่น้อง ดูเรื่อยๆครับ เบิ่งเรื่อยๆครับ
โคตรก้างอ่ะก้างแม่ง
เยอะครับดูปูด้วยครับปูก็เยอะครับปูทะเลก็ขึ้นมาเยอะพี่น้อง